สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์ ของระบบสารสนเทศออนไลน์ปี 2563 กันนะครับ สำหรับเว็บไซต์นะครับ ก็จะแปะลิงก์อยู่ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนะครับ www.klang.ac.th เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอสำหรับการเข้าใช้งานนะครับ ก็จะไปที่ระบบสารสนเทศออนไลน์ปีการศึกษา 2563 นะครับ ก็ในเว็บนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของข้อมูลนะครับบุคลากรโรงเรียนเรานะครับ การตรวจสอบข้อมูลรายงานผลออนไลน์ต่างๆนะครับ การเข้าสู่ระบบของนักเรียนนะครับ เพื่อใช้ระบบต่างๆ ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ ส่วนของครูผู้สอนนะครับ ที่จะเข้ามาประเมินนะครับกำหนดผลการจัดการเรียนรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนของ ผู้ดูแลระบบนะครับ โดยหลักๆนะครับ ตอนนี้ที่เราเปิดใช้งานอยู่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมชุมนุมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของคุณครูผู้สอนนะครับ ที่เปิดรายวิชาต่างๆเอาไว้นะครับ ในระบบออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็จะดึงนะครับ ขึ้นมาโชว์ที่หน้าแรกของเว็บไซต์เพื่อให้ผู้เรียนได้ดูนะครับ อย่างตัวแรกครับเป็นชุมนุมของผมนะครับ แกง Scout Leader 2020 นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ การจัดการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ว่าเราจัดการเรียนรู้อย่างไรนะครับ จัดที่ไหนจำนวนสมาชิกที่เรารับเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะเข้าเรียนอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมีบางส่วนนะครับที่ได้ลงภาพกิจกรรมนะครับ ที่เราได้เคยทำไว้นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะเลือกกิจกรรมชุมนุมนะครับ ซึ่งเมื่อถึงเวลานะครับ ก็จะเปิดให้กับผู้เรียนนะครับ ได้เข้ามาเลือกชุมนุมผ่านการล็อกอินของการเข้าสู่ระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้มาแนะนำกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ